เราเรียกที่อื่นว่าบ้านไม่ได้เต็มปากค่ะ แต่ที่นี่เราเรียกว่าบ้านได้เต็มปาก เพราะฉะนั้นหนูก็อยากใช้ความรู้ที่เรียนมาค่ะ มาเผยแพร่กับชุมชน
U ทู ที
ค่ะ
University to ตำบล
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ
ค่ะ
เป็นหนึ่งในโครงการที่ทางกระทรวงอวภูมิใจมากๆนะครับ โครงการนี้ที่สำคัญก็คือว่ามหาวิทยาลัย
ค่ะ
ไปทำงานเพื่อการพัฒนาตำบลนะครับ
ค่ะ
และเป็นการพัฒนาโดยที่ใช้กลไกใช้เครื่องมือใช้ความสามารถทั้งหมดของมหาวิทยาลัยที่มีอยู่
ค่ะ
ในขณะเดียวกันทำให้เกิดการจ้างงาน
ค่ะ
ของบัณฑิตของนักศึกษาของประชาชน
ค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ
อืม
แล้วประการที่สามเนี่ยในเวลาเดียวกันเป็นการพัฒนาคนที่เข้าอยู่ในโครงการนะครับให้มีทักษะพร้อมที่จะไปพัฒนาตัวเองพัฒนาประเทศต่อไปหลังจากโควิดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยโครงการ U ทู T จึงเป็นตัวอย่าง ของโครงการและกิจกรรมที่ทางกระทรวงอวทำ
เรียกได้ว่าโครงการนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าเหมือนการที่สอนเขาไปจับปลา เพราะว่าเราทั้ง reskill upskill แล้วก็สอนทักษะเขาต่างๆนานา ทีนี้ค่ะ วิธีการทำงานของ U ทู T เป็นอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับ U ทู T นะครับมหาวิทยาลัยสู่ตำบล
ค่ะ ค่ะ
ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือว่ามหาวิทยาลัย รู้ว่าจะรับผิดชอบแล้วก็ดูแลพื้นที่ใด
ค่ะ
มมีผู้รับผิดชอบโดยตรงแล้วก็มีเป้าหมายโดยตรงว่าจะเข้าสู่การพัฒนา
อืม ค่ะ
ดังนั้นก็จะ มีกลไกในการเลือกพื้นที่ มีกำหนดจุดที่รับผิดชอบชัดเจนเพราะฉะนั้นหนึ่งตำบลจะมีมหาวิทยาลัยหนึ่งแห่งเข้าไปช่วยดูแลเป็นพี่เลี้ยง
อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับอันที่สองเนี่ยเมื่อไปดูแลแล้วนะครับก็จะเกิดการมอบหมาย
ค่ะ
ผู้ที่ มีหน้าที่ในการพัฒนา
อืม
ความจริงคือมหาวิทยาลัยทั้งมหาวิทยาลัยร่วมกันแต่มีผู้ที่รับผิดชอบในการพัฒนาแล้วก็เกิดการจ้างงานเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
จ้างงานเนี่ยขณะนี้เราทำงาน สามพัน ตำบล
ค่ะ
ทั่วประเทศ
ค่ะ
ประเทศไทยนี่มีอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าตำบลนะครับในจำนวน
ค่ะ
สามพัน ตำบลก็ครอบคลุมพื้นที่ทุกจังหวัดของประเทศไทย
อืม ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของตำบลก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเกิดการจ้างงาน สาม กลุ่มด้วยกัน
ค่ะ
โดยรวมแล้วเนี่ยยี่สิบ คนต่อตำบล นะครับมีตั้งแต่บัณฑิตที่เพิ่งจบใหม่
ค่ะ ค่ะ
มีตั้งแต่นิสิตนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็ประชาชนในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
จ้างงานแล้วก็อยู่ในพื้นที่เป็นการจ้างงานในพื้นที่นะครับ
อยู่ในพื้นที่นั้น ค่ะ
บุคคล ยี่สิบ คนที่ว่าเป็นทีมอว ที่จะไป พัฒนาก็จะไปเก็บรวบรวมข้อมูลไปศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลใช้ความรู้แล้วก็ดูว่าควรจะทำอะไรเพื่อพัฒนาพื้นที่นั้น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะครับจากนั้นไปมหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับก็จะมาช่วยกันประมวลว่าที่คิดงั้นถูกต้องหรือไม่ แล้วก็ไปพัฒนา ครับกระบวนการพัฒนาก็ใช้องค์ความรู้ที่มหาวิทยาลัยแห่งนั้นมีอยู่
อืม
หรือถ้าไม่มีก็มหาวิทยาลัยแห่งอื่นมีไหม
ช่วย
แล้วก็หน่วยงานวิจัยต่างๆที่มีไหมนะครับประการสุดท้ายนะครับก็คือว่าในเวลาเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เราพัฒนาคนที่ร่วมในโครงการด้วย
อ
นะครับมีการฝึกอบรมทางด้านทักษะภาษา
ื ม ค่ะ อืม
การฝึกอบรมทางด้านการเงิน
ค่ะ
การฝึกอบรมทางด้านการทำงาน
ค่ะ
และก็การฝึกอบรมทางด้านการใช้ชีวิตนะครับ
อ๋อ
นอกจากนั้นไปแล้วเนี่ยที่เราเห็นชัดเจนกับจากโครงการ U2T นะครับ
ค่ะ
ก็คือพลังของนิสิตนักศึกษาเยาวชนและประชาชนนะครับคนที่อยู่ในพื้นที่
อืม ค่ะ
ที่ร่วมในโครงการเนี่ย พอเห็นข้อมูล
ค่ะ
จากที่เรียกว่า Big Data แล้วนะครับก็จะเกิดแนวคิด
ค่ะ
ว่าควรจะทำอย่างไรเวลาทำอย่างไรแล้วเนี่ยสามารถที่จะเสนอแนวคิดวิธีคิดต่างๆที่จะพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับก็จะมีโครงการในตอนท้ายก็คือโครงการเรียกว่า
อืม ค่ะ
Hackathon
อ๋อ
นะครับซึ่งเป็นโครงการที่ผู้เข้าร่วมโครงการเสนอไอเดียเสนอแนวคิดเสนอวิธีการในการพัฒนาครับพอพ้นจากโครงการไปแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่จะได้ก็คือว่าประเทศไทยพัฒนาขึ้น
อืม
เพราะว่ากลไกมาเป็นการพัฒนาอย่างเป็นการสร้างรากแก้วด้วย
ค่ะ
ก็คือว่าไม่ได้เป็นการพัฒนาเฉพาะหน้าแต่แต่เตรียมพร้อมฐานในระยะยาวนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมโครงการก็จะมีทักษะพร้อมที่จะก้าวต่อไปครับ
ค่ะ และที่สำคัญคือเฉพาะคนที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆด้วย ที่เขาจะได้พัฒนาในชุมชนของเขาอย่างแท้จริงใช่ไหมคะ
ครับ
ใครได้รับประโยชน์จาก U2T บ้างคะ
ต้องบอกว่าได้ทั้ง ผู้เข้าร่วมโครงการที่ถูกจ้างงาน
ค่ะ ค่ะ
ได้เงินได้ทำงานคนนอกโครงการก็ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์จากการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจแล้วก็ได้ประโยชน์จากผลงานที่เกิดขึ้นจากโครงการด้วยนะฮะอันที่หนึ่งเลยเนี่ย คนที่อยู่ในโครงการเนี่ยแน่นอนได้เงินเกือบหมื่นล้านเนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเงินที่จ้างงานผู้เข้าร่วมโครงการ ห้าหมื่น กว่าชีวิต
ค่ะ
ให้เงินไปทุกเดือนคือเอาเงินเข้าไปใส่ในกระเป๋าของเขาเลย นะฮะ
อืม
คนเหล่านี้ได้รับเงินไปแล้วเนี่ยก็ไปจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่อีก
ค่ะ
ตามที่ท่านปลัดได้บอกเขาก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่นั่นแหละไปทำงานอยู่ในพื้นที่นะครับไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งไปซื้อข้าวผัดกะเพราไปซื้อของในตลาด
ค่ะ
ไอ้เงินก้อนนี้มันก็ถูกหมุนเวียนไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่
ค่ะ
กระจายไป สามพัน ตำบลทั่วประเทศนะครับอันนั้นอันที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่อันที่สองที่ผมคิดว่าประเมินค่าไม่ได้เลย ก็คือ การที่จะได้ทำงานนะคือคนเหล่านี้ หลังจากเรียนจบมานะครับถ้าไม่มีโครงการ เมื่อประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจโควิดเนี่ยอาจจะตกงานก็ได้นะครับแต่นอกจากที่เขาได้ได้เงินแล้วเนี่ยเขาได้มีโอกาสทำงาน
ค่ะ
ได้มีโอกาสไปใช้ความรู้ของเขาที่เพิ่งเรียนมานะครับบวกกับ ได้ไปเก็บเกี่ยวสร้างประสบการณ์จากการทำงานในพื้นที่จริง ได้เจอปัญหาจริงได้ทำงานกับคนตัวเป็นๆนะครับจริงในตามพื้นที่ในทั่วประเทศเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นประสบการณ์มันเป็นทักษะที่จะถูกพัฒนาที่มันประเมินมูลค่าไม่ได้เลยประโยชน์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นกับคนในโครงการอย่างเดียวแต่เราก็เก็บเกี่ยวเอาพลังของคนเหล่านี้นะครับมาทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัย มาทำงานร่วมกับหน่วยงานในกระทรวงอวนะครับหน่วยงานชั้นนำด้านที่เป็นสถาบันวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยไปสร้างผลงานสร้างผลงานโดยการมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม hackathon เดี๋ยวมี e-sport นะฮะช่วยคิดให้มันทะลุตอบโจทย์ปัญหาที่ท้าทายของประเทศอยู่นะฮะในรูปแบบที่มีการแข่งขันกันทำให้มันสนุกทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับแต่นอกจากนั้นเองเนี่ยมันยังมีผลงานที่เกิดขึ้นจากโครงการเนี่ยเป็นหมื่นโครงการที่กระจายไปทั่วประเทศเลยนะครับมีการไปเอาของที่มันเป็นถือว่าเป็นของเสียเนี่ยอย่างเช่น
ค่ะ อืม
เปลือกหอย
อื
นะฮะกากมะพร้าวเปลือกทุเรียน
ม ค่ะ
ไปแปลงสภาพให้มันเป็นสินค้าที่มีมูลค่าแล้วก็ไปช่วยขายสร้างรายได้ต่อไปอีกอันนี้ก็ประโยชน์ก็เกิดขึ้นในในพื้นที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกโครงการนี้ได้กับทั้งคนที่ร่วมโครงการคนนอกโครงการ
อืม ค่ะ
ได้เงิน ได้ทำงาน มีผลงานอีกส่วนหนึ่งเป็นประโยชน์ที่อาจจะมองไม่เห็นก็คือเรื่องข้อมูลนะฮะ
อืม
ตามที่ท่านปลัดได้บอกว่า เที่ยวนี้มันไม่ใช่เป็นการเก็บข้อมูลที่ทำอยู่ทั่วไปที่ทำอยู่เป็นประจำแต่มันจะมีการไปเก็บข้อมูล ที่สามารถเอามาใช้เพื่อพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหลากหลายทางพันธุ์พืชความหลากหลายทางพันธุ์สัตว์ศิลปะวัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้ไหนๆเราจ้างงานเขามาแล้วก็ให้เขาไปช่วยเก็บข้อมูลแล้วเก็บเอาข้อมูลเหล่านี้ มาแปลงสภาพมาวิเคราะห์ไปเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลอื่นแล้วเอามาให้ทั้งกระทรวงกับผู้บริหารประเทศได้ใช้รวมไปถึงคนที่ไปเก็บมาได้ใช้รวมไปถึงชุมชนได้ใช้นะฮะเพื่อจะต่อยอดประโยชน์ที่เกิดขึ้นจาก เศรษฐกิจทางสังคมต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นโครงการนี้คือ ได้ครบหมดเลย คนได้ทำงานคนนอกโครงการก็ได้ประโยชน์จากผลงานที่เกิดขึ้นจากจากโครงการนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่พวกเราพูดกันเองเนาะ
ค่ะ
จริงๆอยากจะให้ฟัง จากคนที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากโครงการมากกว่าครับ
ตกงานนะครับไม่มีงานนะพอมีโครงการที่เข้ามาช่วยแบบนี้มันก็ทำให้คนมีรายได้ นะทำให้ครอบครัวมีความสุขอะ
จากที่เราเคยลำบาก ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังนะคะ
เราดีใจนะครับที่ที่ยังมีมีที่พึ่งของประชาชนนะครับ
ขอขอบคุณทางอวที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับผม
ขอบคุณโครงการ U ทู T นะครับที่เปิดโอกาสให้เด็กนักศึกษาจบใหม่ได้มาทำงานในภายในตำบลที่ตัวเอง อาศัยอยู่นะครับ
ขอขอบคุณนะคะที่จัดให้มีโครงการ U2T ขึ้นมาค่ะ เพราะเนื่องจากจะเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับบัณฑิตจบใหม่กับประชาชนแล้วยังให้โอกาสนักศึกษาให้เข้ามาทำงานร่วมกับชุมชนกับมหาวิทยาลัยเพื่อเป็นรายได้เสริมอีกด้วยนะคะ
ก็ดีใจนะรุ่นรุ่นลุงนี่ก็ถึงนอนตายก็ตาหลับแล้วเพราะรุ่นลูกรุ่นหลานรู้จักทำมาหากินซึ่งกันและกันไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันมีอะไรคุยกันมันก็ ถือว่าสามัคคีแล้ว
ปลูกต้นไม้เราก็ต้องหวังผลเราก็ต้องดูแลรักษา
ปลูกต้นไม้ไม่มีคนรดน้ำก็ฉันใดก็ฉันนั้นมันก็ต้องเหี่ยวตายไปของธรรมชาติ
อย่างว่ามันก็ต้องช่วยกันดูแล
พอรากแก้วอย่างถึงลึกขึ้นมาไหลแล้วมันก็เป็นยืนต้นแล้วมันก็ไม่ตายแล้ว